สวัสดีครับ วันนี้ จะมาดู การเก็บของเก่า นะครับทำเงิน เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ทำเงินได้ นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ วันนี้ผม เก็บของเก่าขายนะครับ จะได้สักกี่บาทนะครับ ไปตาม ดูไปรับชม อ่า กับพี่วิน ด้วยกันครับผม ว่าวันนี้ จะได้ เงิน ซื้อ ขนม ให้ลูก สักกี่บาทนะครับ ตอนนี้กำลังให้ แม่บ้านนะครับเก็บ อยู่ครับมัน รกบ้านนะครับ ว่าจะขนเองก็ลำบากนะครับ ก็เลย ให้แม่บ้าน เรียกเข้ามาเก็บมาขายดีกว่าครับผม นี่นะครับ จะเป็นการ ชั่งกิโลกันนะครับ คือเราจะไม่เข้าไป ปนเปื้อนเขานะครับ ต้อง ให้เขา นี่ทางเข้าบ้านแคบๆนะครับ ยังดีนะครับที่ คุณลุงกับคุณป้า แกมาช่วย รับซื้อนะครับ ตอนนี้วิ่งรถเงียบครับ มาเก็บของเก่าขายเลยครับ จะได้พอ ค่าปลาทูไหมเนาะครับผม นี่ครับ รายได้ เป็นไงบ้างครับ เรามาฟังผลงาน
Three, two, one.
เทรน นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหนะครับ ได้ค่าแรงวันนี้เลยครับผม นี่นะครับ เป็นผลประกอบการ อัน ลงทุนเก็บมา หลายเดือน <laughs> ครับ ก็ยังดีนะครับ ได้นิดน้อย พอได้เป็น ค่าขนม ให้ลูกไปโรงเรียนครับ ขอบคุณครับ นะครับ อย่า เห็นขยะอย่าทิ้งอย่าขว้างนะครับ เก็บไว้ วัน นี้มีประโยชน์ต่อเรา อย่างมากเลยครับ สำหรับคนที่ทิ้งขว้าง ไม่เห็นคุณค่าเงินเล็กเงินน้อย นะครับ เราจะไม่เห็นตอนที่เราไม่มีอะไรเหลือนี่แหละครับ เห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ ซับตะไคร้ปลูกตะไคร้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ